มา
ครับวันนี้ วันที่ 14 เดือนพฤศจิกา 2563 นะครับ น้องก้า วันนี้มาตากข้าวนะครับ น้อง ก้า สุก กาก้าของเรา เสร็จแล้ววะฝั่งนี้ อีกที่ฝั่งนี้
ทำไม เออทำไมล่ะ
ขยันเว้ย
เออ ไอ้กระต่าย
ลูกไผ่วะ
แล้วเราจะฝึกโกยงนกเอกอูเจ้า
เดินไปเดินไป
แล้วเหลือเจ้าเหรอที่เคยดูแล้วมา ปั่นไหน แต่หลักระเบิดเบียดแบบนี้ พอแล้วไว้ให้ลุงทำเฮ้ย ร้อนแน่
นั่นแหละไปเรื่อยๆเก่ง สุดยอดไหม ขยัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาขึ้นเขา
พรุ่งนี้ขับรถขึ้นเขา
ไปไหมพรุ่งนี้ไปไหม
ขับรถขึ้นเขา ลุงไปกินน้ำมะพร้าวหนูตัง
เลี้ยวไปเลี้ยวไป
ร้อนร้อน เดินในที่เดิมๆ จุนหน่อยดาวยี่อ้วน
ส่ง สั่งฟิล์มอีก แร่ธาตุ
ก็ได้กู
โบบอกโบไว้แล้ว
แล้วก็อีโบสักขณะต้องใส่กู ภาษา แล้วเมื่อกี้นี่ มาเติมพลังก่อน
พอแล้วอ่ะ
เติม
พอแล้วพอแล้ว
เติมก่อน